Cosdent Company Limited for the healthcare, pharmaceutical and biotechnology industry. The remarkable feat of being the second time.
ปีนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งปีที่เราได้รับรางวัลจาก Asia Enterprise ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งและอยากจะขอบคุณทุกๆท่านที่ทำให้เห็นคุณค่าถึงสิ่งที่ Cosdent ได้เดินทางมาถึงทุกวันนี้ครับ
ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ คือรางวัลเนี่ยมันไม่ใช่เป็นคำตอบว่าเราดีหรือว่าเราเก่งแค่ไหน สิ่งที่รู้สึกก็คือที่ได้เรียนรู้มากกว่า เรายังคงต้องทำงานยังไง ต้องมุ่งมั่นพัฒนาต่อไปยังไงบ้าง ทั้งเรื่องของการพัฒนากระบวนการในการทำงาน พัฒนาในเรื่องของสิ่งที่อยากให้เห็นประเทศชาติเจริญเติบโตต่อไป แล้วเห็นการพัฒนาในเรื่องของการเพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน เหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่ COSDENT จะไม่ทิ้งตัวตนตัวเองนะครับ มุ่งมั่นพัฒนาต่อไป ขอบคุณคนไข้ทุกคนนะครับ ไม่มีทุกๆคนก็เป็นไปไม่ได้เลย รวมถึงทีมงานด้วยคุณหมอด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ